เอ๊ะ ยี่สิบ คือ เมื่อ part ที่แล้วอ่ะ ผมบอกว่าอย่างน้อยๆเนี่ยอาหารเนี่ยขอให้สั่งให้ได้เกินสิบชิ้นเนี่ยเหมือนเขาปรับมาเป็นยี่สิบว่ะเอ๊ะ <laughs> เดี๋ยวนะ ทำไมมันเนี่ยดูดิผมสั่งได้ยี่สิบแล้วจากตอนแรกอะมันสั่งได้แค่สิบอะเออแต่ก็ดีนี่ไง จะได้ไม่ต้องสั่งทีละสิบอยู่อย่างเหนื่อยเนี่ย เออได้สั่งได้ทีละยี่สิบนี่ไงของมันจะได้หมดช้าๆหน่อยเพราะอาหารเราใหญ่ขึ้นแล้วมีเก้าอี้นั่งเยอะขึ้นนะครับแล้วคนนี่โอ้โหสั่งกันบานตะไทยเลยเพราะฉะนั้นนี่แหละหมดช้าๆหน่อยก็ดีได้ทีละยี่สิบเนี่ยสั่งอ่ะเออแล้วก็ตอนนี้เรามีอยู่หนึ่งล้านสี่แสนแล้วนะครับ แหมรวดเร็วเหลือเกินนะผมเปิดแค่คืนเดียว <laughs> สั่งไปแล้วก็อุ้ยโอ้ใช่แล้วถ้าเกิดเราสั่งอาหารไม่สิสั่งเครื่องดื่มเครื่องน้ำอะไรเงี้ยแล้วเราสั่งไอ้นั่นได้หรือเปล่าวะไอ้พวกของอ่ะได้เกินสิบหรือเปล่า ขอลองดูหน่อยนะ เนี่ยอย่างเช่นพื้นเนี่ยผมสั่งมาสักยี่สิบได้ป่ะนี่ไงเกินได้แล้วด้วย เออเอาสักยี่สิบเลยเหรอยี่สิบไปเลยก็ได้แป๊บหนึ่งนะว่าแต่มันวางพอเหรอ มันจะวางไงวะนั่นเนี่ยคือพื้นที่ยังเท่าเดิมแบบแต่ว่ามันสั่งได้เยอะขึ้น ดูดูมันแบบ <laughs> เชี่ยโอ้มึงแบกเป็นกายกรรมเลย แม่เจ้าพี่ไม่ลวกนี่ผมก็น้ำตาจีไหล แป๊บนึงเดี๋ยวขอต่อก่อนตรงนี้ อ่าแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยต่อดีกว่าขอสั่งอาหารก่อนแล้วก็ เออสามพันแล้วเว้ยปรับได้คราวเนี้ย เออเราก็สั่งได้แล้วนะครับถึง สามพัน แล้วเป้าหมาย Mission Complete ฉันตายตาหลับแล้วอาหารฉันคนเข้านี่จ่ายต่อคนนี่คือเกินสะเดี๋ยวอะไร แม็ก what the อะไรอะ คือ อ๋อมันสั่งเกินไปไม่ได้มันสั่งได้ยี่สิบแต่ว่า อาหารเนี่ยมันไปรวมกับของเอาแหละ มันไปรวมกับของเฉยเลยคือเราต้องแปะพื้นเนี่ยให้ครบยี่สิบไปก่อนแล้วมันถึงจะสามารถสั่งอาหารได้ คือมันรวมอาหารกับของที่วางเอาไว้เลยอ่ะเช่นของที่เราวางเนี่ยมีอยู่สิบแปดชิ้นเนี่ยเราก็จะสามารถสั่งอาหารเนี่ยได้แค่อีกสองชิ้นเนี่ยประมาณนั้น What the fuck <laughs> โอ้เลวร้ายกว่าเก่าอีกเอ๊ะเอ๊ะงั้นรีบๆวางพื้นก่อนเลยละกันพอวางพื้นเสร็จแล้วเดี๋ยว ก็สั่งอาหารเพิ่มนะครับเออเพราะตอนนี้เนี่ยรายได้เราเนี่ยอาหารมันจานละสองร้อยแปดสิบกว่าเนี่ยถึงมันจะดูไม่เยอะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นจำนวนมากนี่มันก็เงินชั้นดีเลยอ่ะเงินแบบอร่อยอร่อยอ่ะ
Three hours later.
ปูแปะเออเสร็จแล้วก็แป๊บหนึ่งนะมันยังมีอยู่อันหนึ่งรู้สึกขัดหูขัดตาหน่อยๆเซลทิ้งไปเลยแล้วก็พื้นไม้เนี่ยเอาให้เหมือนเหมือนกันเนี่ยมันดูแล้วแบบ ขัดใจป่ามันดูแล้วแบบว่าเหมือนตุ่มโผล่มาอันนึงอะแล้วแบบว่าอยากเก่า <laughs> แต่ว่าเก่าแล้วไม่หายลบทิ้งแม่งเลยแล้วก็นี่เสร็จแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวสั่งอาหารก่อนท่านก็จะเปิดอาหารไปเนี่ยอ่ะแล้วก็เปิดเพลงด้วย แล้วก็เออน่าจะทันนะ สั่งอาหาร แล้วก็ treasure มาแป๊บหนึ่งไอ้นี่ไปขนมปัง โอ้ยกูเล่นตีเท่าไหร่เนี่ย หิวอีกแล้วอ่ะกูเล่นตีสอง โอ้มาเล่นเชียร์อะไรค่ำๆเนี่ยคือผมบอกเลยนะครับสิ่งที่คุณไม่ควรกระทำเลยในตอนกลางคืนเลยนะอย่างแรกเลยคืออดหลับอดนอนนะและอย่างที่สองก็คือดูรายการอาหารตอนกลางคืนนะหรือว่าดูอะไรที่ทำให้คุณหิวอะซึ่งเนี่ยดูดิ อ๋อ กูจะบ้าหิวเค้กอะพรุ่งนี้ฉันต้องไปหากินซะแล้วเนี่ยเอ้ยพิซซ่าก็ด้วยอืมสั่งไปครบทุกเมนูอะ เมนูละยี่สิบ จัดไปครับสั่งกันให้นี่ไงเมนูเราหลากหลายนี่ไงยี่สิบยี่สิบเออกินให้อร่อยแล้วก็แปดโมงเช้าแล้วเปิดหาดด้วย เย่แล้วก็ ยังยังปรับไม่ได้แต่ว่าไม่ต้องห่วงมันถึงเป้าหมายเราแล้วอ่ะน้ำแตกเรียบร้อยแล้วจังหวะนี้เนี่ยเออบรรลุแล้วอ่ะแล้วก็เดี๋ยวผมว่าเนี่ยผมจะขี่เรือไปดูเกาะข้างหลังหน่อยละกันเออไอ้ข้างหลังฝั่งนู้นเนี่ย ว่ามันมีอะไรอีกหรือเปล่านะแล้วก็แป๊บนึงนะ จีบหญิงเนี่ยผมจีบอยู่ที่เอ่อเก้าสิบแล้วนะครับเกือบจะเต็มร้อยแล้วแหละนะอีกนิดนึงเราก็จะจีบติดแล้วอ่ะเจ๊คนนี้บอกเลยว่าจีบยากมากๆเพราะว่าเจ๊อารมณ์นี่ไงแบบชิชักไม่สนใจแล้วก็ลดลงมาเออ อ้าวมีคนกำลังจมอีกทีเดียว เจ๊ได้โปรดโปรดรับรักฉันที่ อยู่อย่างนี้มันหนาวเออเต็มร้อยเดี๋ยวๆอะไรอะ ซื้อของขวัญให้หนึ่งร้อยแสดงความสนใจ โชว์อู้บารากะอย่างใหญ่เดี๋ยวนะกูควักหำมาโชว์เจ๊เหรอทำไมเจ๊ทำหน้าอย่างนั้น <laughs> ทำไมเจ๊แบบทำหน้าแบบอู้แม่เจ้าคุกุเดนิกิ feel มันอย่างนั้นน่ะเชี่ยกูจะโดนตำรวจจับไหมเนี่ยงั้นเดี๋ยวผมซื้อเครื่องดื่มให้เจ๊ละกันจะหิวนะ สุดยอดไปเลยค่ะ อ้าวเก้าสิบแปด เชี่ยแล้ว dance ละเจ๊ dance yeah นี่ไงขึ้นมาแล้วหนึ่งร้อยโอเคเดี๋ยวค่อยคุยกันนะเจ๊เจ๊ทำไมเจ๊ซีซีไงเนี่ยเจ๊เมาอะไรหรือเปล่า ไหนไหน เจ๊เจ๊ตามเรามาด้วยเหรอ ทำไมเจ๊เดินอย่างนั้นนะกูกลัวนะ <laughs> โอ้ยอย่าอย่าตามนี่ไงเจ๊ตามเรามาด้วยครับ เฮียเอาว่ะเจ๊ตามติดเราแล้วอะครับแป๊บนึงเจ๊ เราไปเที่ยวกันมาขึ้นรถบึ้นบรินส์กันเนี่ย ขึ้นเปล่า โอ้โห เจ๊เจ๊ กู เจ๊แบบกูไม่ตามแบบกูสิง กูจะไปไหนอ๋ออ๋อกลัวกลัวแล้ว เว้ยอย่าเจ๊ได้โปรดปล่อยผมมีชีวิตส่วนตัวสักห้านาทีเถอะ เว้ยว้ายแม่งอย่างกับกูโดนคนเหล็กไล่ล่าเลย โอ้ my god ขี่เรือหนีแล้ว กูไปแล้ว ว้าย ไปแล้วเจ๊เจอกันอ่ะเดี๋ยวผมลองไปแวะเกาะนี้ดูหน่อยละกันนะเออลองไปเช็คเอาให้ทั่วๆหน่อยมันมีไฟตรงนั้นด้วยผมก็ยังไม่ได้เช็คด้วยผมต้องเช็คตอนกลางคืนนี่แหละเพราะว่าตอนเช้านี่เราต้องทำงานนะตอนกลางคืนเที่ยวเล่นสักหน่อยเดี๋ยวมาเช็คเกาะฝั่งนี้หน่อยละกันนะฝั่งนี้ยังไม่ได้เช็คเลย ไม่รู้ว่ามีอะไรหรือเปล่าอ่ะ เดี๋ยวลงก่อนแล้วก็โอ้ โอ้ไปดูซะหน่อยสิเจ๊แม่งตามมาไว้นั่น ผมไม่ละมั้งถ้าตามไปอีกกูกลัวจริงๆ <laughs> นี่ไง เหมือนข้างหลังเนี่ยเนี่ยผมบอกเลยว่า คอนเทนต์ที่เกี่ยวกับเรือผมว่าคนสร้างเกมอ่ะเขาน่าจะ แบบกำลังคิดอยู่อ่ะนะแต่ว่าทำยังไม่เสร็จอ่ะเออก็คือมีแค่ให้เราขับเรือทัวร์กับขับเรือเที่ยวเฉยๆอ่ะ ผมว่าบนเกาะมันน่ายังไม่มีอะไรหรอกตอนเนี้ยบนเกาะเนี่ย เออมันน่าจะยังไม่มีส่วนไอ้เนี่ยก็เป็นแค่รูปปั้นเฉยๆเดี๋ยวมาดูแถวๆนี้หน่อยนี่ไงคบเพลิงอันนี้ก็ไม่มีอะไรครับเนี่ย ตอนแรกผมนึกว่ามันมีสมบัติเก็บแบบลึกลับอะไรเงี้ย สักนิดนึงเออหรือว่ามีวะ ไม่มีนี่ไง ไม่ขึ้นอะไรมาเลยวงวง จุดจุดปิดปิด ไม่มีครับมันไม่มี มีหรือเปล่าเหมือนไม่มีนะ ขึ้นไปไม่ได้อะ เหมือนจะ ไม่มีนะโอ้กลัวติดบั๊กด้วยเนี่ยกลัวลงลงไปแล้วทะลุแมป ผมว่าเกาะเนี่ยเขาทำมาแค่เตรียมเฉยๆแหละเอามาเป็นแบบว่าเป็น prop ในการให้เราเนี่ยขับเรือมาทัวร์นะพาคนมาทัวร์เฉยๆอ่ะเออมาท่องเที่ยว เหมือนมันจะไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไรไม่นะ มันไม่มีอะไร โอเคไปถ้างั้นเดี๋ยวกลับไปนอนแล้วก็เก็บตังค์ให้ครบสองล้านห้าเพื่อซื้อบ้านแม่เจ้าเยอะอยู่นั่น แล้วเดี๋ยวเออไปซื้อของแต่งหาดด้วยไปบึ้นปรึ้น ดูสิว่าเจ๊แกยืนอยู่รออยู่ที่ท่าเรือ <laughs> แล้วว่าฉันรอแกอยู่ What What อย่าบอกนะ อีเจ๊เรานี่หว่า แกจะไปไหน ว้ากูกลัว <laughs> เจ๊คุยกันบนบกเถอะขอร้องเว้ยเอ้ย ไปนอนก่อนดีกว่า น่ากลัว ผมกลัวละเจ๊ ขึ้นมาเถอะ ได้โปรด นู่นไงว้ายเหมือนจะว่ายมาเด็กกูเลยอุ้ยอุ้ย เฮีย น่ากลัวจัด โอ้โห เจ๊ไม่เอ่อซื้อเครื่องดื่มมานะเจ๊อืมดิ้งไปเป็นไงสบายใจหรือยังแล้วก็พักก่อนไหมไม่ได้จะไปไหนต่อเลยเอาเป็นว่าผมซื้อของขวัญให้ละกันนี่ร้อยหนึ่งเย้ อย่างบลื้มเลยหู สำหรับผมไปเจ๊เจ๊แบบ ยิงให้เจ๊ยิงติดเขา <laughs> เรียบร้อยแล้วกูหนีไปไหนไม่รอดหรอกอย่างนั้นแหละแล้วก็เก็บตังค์ด้วยหลังจากนี้ชีวิตเราจะไม่สงบสุขอีกต่อไป เจ๊ผมไปขี้ ก็คงจะหยุดเจ๊แกไม่ได้ นะเดี๋ยวไปนอนก่อนละกันวันนี้เออ sleep hang out หืม อะไรอะ ทำไม hang out อะ <laughs> ไม่รอดแน่พนุ่ม มึงทำอะไรอ่ะ กำลังซี่เตียงเหรอ ผมนอนก่อนละกัน แม่ก็นอนอยู่คนเดียวนี่ก็ไม่อะไรนี่เจ๊เจ๊แม่งก็นั่งนั่งมองอยู่หรือเปล่า โอ้ย น่ากลัวจริงโว้ยเจ๊ผมขอเค อย่าเข้ามา อย่าเพิ่งเข้ามาแม่งเฮ้ยกูไปจีบกูไปจีบสาวที่น่ากลัวคอยแล้วเจ๊เขาเจอแล้ว เออเจ๊ไม่กลับบ้านเลยครับไม่ บ้านนายก็ดูดีนี่เจ๊แบบความรักของฉันตอนนี้เนี่ยมันเต็มร้อยไปนานแล้วโอ้ยเดินมาน่ากลัวจริงๆทะลุร้อยไปแล้วอะเชียแล้วนี่ดีนะที่ผมจีบคนเดียวเพราะว่ามีให้จีบคนอื่นด้วย เนี่ย คนนี้คุยไปไม่ได้แล้วมันแบบว่าเรามีแฟนเรียบร้อยแล้วคือมันบอกว่าคุณต้องเลิกกับแฟนคุณก่อนแล้วถึงจะสามารถคุยกับคนอื่นได้ เราเลิกได้นั่นนี่ไงแต่ว่า เออไม่อะเราจะไม่เลิกกันเพราะว่าเจ๊ตามติดชีวิตเหมือนพร้อมจะฆ่ากันตลอดเวลาหรอก เออจริงๆก็ควรเลิก <laughs> แต่ว่าไม่คนที่ผมรักมากเลยอะผมอยากที่จะอยู่กับเธอเป็นนานๆน่ะขอแค่เธอ เออไม่เดินอย่างนั้นน่ะ กูหลอนอ่ะตามติดด้วยแม้กระทั่งตอนนั่งขี้อ่ะเจ๊ไม่คิดจะพักบ้างเหรอนั่งพักหายเหนื่อยอะไรเงี้ย เอาเป็นว่าเจ๊เดี๋ยวพักก่อนละกันผมขอทำงานก่อนนะ เดี๋ยวผมจะไอ้นี่ก่อนนะครับ เอ่อซื้อมุ้ง นี่ซื้อมาอันนึง แล้วก็ซื้อของมาตกแต่งด้วยซื้อตู้เครื่องดื่มมาสักสามเอ้ยสักสองตู้ก็พอซื้อไปทำไมเยอะแยะบาร์ไม่ต้องแล้วนะครับเราจะเอาเก้าอี้กับโต๊ะนี่แหละ อ่าอันนี้โต๊ะแบบโมเดลโมเดลหน่อยแล้วก็เก้าอี้เน้นโซฟาไปเลย อ่าหนึ่งสองสามสี่ แล้วก็อันนี้ด้วยเก้าอี้แบบนั่งนี่หนึ่งสองอ่าจัดไปเอออุ้ยเชี่ย หลายหมื่นอยู่นี่ของมาส่งแล้วเออแล้วก็ เดี๋ยวไปแต่งนะครับนี่อะไรเนี่ยอ๋อนี่เป็นมุ้งนะฮะเอามาตั้ง ต่อเอาไว้ก่อนได้ไหมเนี่ย นี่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  นิดนึงนิดนึงนิดนึงเออ <laughs> วิบวับวิบวับโอ้โหตรงนี้นี่ เชี่ยเอ้ย มันติดอะดีขยับนิดนึง นี่นี่เออ ประมาณเนี้ยได้ได้อยู่ครับได้อยู่เกือบเกือบเลย แหลมแหลมแผลมแผลมกำลังดี จัดไปแล้วก็เดี๋ยวเอาของมาวางเพิ่มเติมหน่อยวันนี้เนี่ยเหมือนคนเข้าน้อยแปลกๆเว้ยหรือว่าเขาปรับใหม่เนี่ยปรับใหม่ให้คนเข้าหาดเราน้อยลงครับคือผมรู้สึกว่าหาดมันคนเข้าน้อยลงนะ เออเขาปรับอีกหรือเปล่าวะเนี่ย อ่า แล้วก็เหมือนเครื่อง <laughs> frame frame rate ร่วงอะเนี่ยอ่าเดี๋ยวขอไปแต่งก่อนแล้วก็อันนี้เอาโต๊ะ โต๊ะไปแต่งวางเอาไว้ตรงนี้อีกตัว โต๊ะเนี่ยวางวางเอาไว้ก่อนนะเจ๊ผมว่าจะหาโซฟามาวางไว้ก่อนนะแต่ว่าไม่รู้กล่องไหนดิ อ๋อมันมีบอกหรือเปล่า ไม่ อ๋อมีมีมีนี่ไงโซฟาเออต้องมาอ่าน เลือกวางโซฟาไว้ก่อนโซฟาเอาไว้ตรงมุมนะครับนี่โปะแปะเข้าไปอันนี้โซฟาแบบครึ่งซีกครึ่งซีกเอาไว้ตรงมุมเลย เออมุมแบบว่านี่กำลังดีอันนี้ก็ครึ่งซีก เอาไว้ประมาณนี้มุมนี้มุมนี้เอออันนี้ก็ครึ่งซีกวางไว้ตรงไหนดีวะเริ่มเยอะ เออตรงนี้ก่อนแล้วกันอืมประเดี๋ยวค่อยมาจัดเรียงอันนี้เป็นแบบตั้งตรงนะครับตั้งตรงนี่ก็เอามาต่อกันเลยต่อได้ไหมเนี่ย นุ่นกูเจอเอาข้อเมนเดินบนน้ำได้ ตั้งไว้เออ ตรงก็เกือบไม่ตรงอ่ะไม่สวยเลยว่าผมว่าถ้าจะซื้อซื้อโซฟาแบบ ที่มันประกอบมาเสร็จแล้วยังจะดีสักกว่านะเออดูดีกว่าแบบนั้นน่ะ ยังดูดีสักกว่าฮะตรงนี้วางได้อยู่ วางไว้ข้างหน้าตรงเนี้ยเผื่อว่าจะเดินเข้าไปก็ยืนกดเด็กซะก่อนแล้วก็เอ้ยติ๊บ เอาติ๊บด้วยไปหยิบไปหกร้อยเออแล้วก็ไปนอนก่อนนะครับเพราะว่าการทำงานที่รวดเร็วเนี่ยก็คือเราต้องนอนแล้วก็ตื่นตอนเช้ามาจะได้สดชื่นเออ อาจจะร้อนนิดๆแต่ว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรนอน อ๋อยี่สิบเอ็ดแฮงเอาก่อนขอเด้าเตียงอุ๊วะเอื้อ เอื้อ เด้าเตียง เสร็จแล้วก็นอนเชี่ยมึงทำอะไรเจาะรูไว้ที่เตียงเหรอแล้วก็แบบว่าโอ้ผมไม่อยากจะนึกภาพตามเลยแต่ก็ นะครับไม่ทันแล้วอ่าแล้วก็มาจัดของตอนในตอนที่หาดกำลังจะเตรียมเปิด นะมีคนนี่ไงเก็บขยะรัวๆอยู่ดีพนุ่มทำงานต่อไป แล้วก็นี่แปะโซฟาไว้ก่อนแล้วก็นี่โซฟาคู่แบบนี้แหละผมว่าสั่งแบบเนี้ยจะดีกว่า นะเออมันสะดวกกว่าเยอะเลย ไม่ต้องมานั่งประกอบเอาเองครับเหนื่อย ติดประมาณนี้เออส่วนสมบัติแล้วช่างแม่งไม่เอาแล้วอะเมื่อพาที่แล้วกูโดนบิดบิดแล้วรวยซวยแล้วกูอะผมจะไม่ยุ่งอะไรเกี่ยวกับสมบัติอีกแล้วอะ ผมโดนหักหลังหลังแทบหักเลยอะกรุบกรอบเลยทีเดียว บิดซะอร่อย เออ ตรงนี้ด้วยตรงนี้ก็โต๊ะ แล้วก็เปิดหาดจัดไปเพิ่มเงินได้อีกนิดหน่อยนี่นี่แล้วก็โซฟาประกอบอีกชิ้นหนึ่งประกอบเอ็กโซเดีย ครบแล้วคราวนี้เออบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวนิดหน่อยไม่เป็นไร นะแล้วก็เดี๋ยวผมว่าซื้อแคมป์ไฟด้วยนะมาตั้งไว้ตรงกลางอ่ะเหมือนมาแคมปิ้งคุยเรื่องเศร้า <laughs> คนเหงาคนเศร้าคุยกันถังขยะด้วยเอาสักสองถัง แล้วก็มีหมอนด้วยเออมีหมอนแล้วก็ไหแจกันมาวางประดับ แล้วก็ไฟอ่ะร้อนดังกับไฟเยอะเอาสักสี่เลย แล้วก็ surfboard ต้นไม้สักต้นสองเลยติดเอาไว้ข้างบนนะครับห้าหมื่นหก มันดูไม่แพงแต่โคตรแพงเลยเห็นกี่ครั้งผมก็ยังตื่นตาตื่นใจกับที่พี่เก็บแบกมาเนี่ย อันนี้ถังขยะนะครับติดตรงไหนก็ได้นี่ไงอันนี้ก็อีกอันหนึ่งเออส่วนอันนี้หมอนนุ่มๆนะครับแต่มึงตั้งบนโซฟาไว้ไม่ได้นะตั้งได้บนพื้น What the fuck อ่ะบนพื้นก็บนพื้นแม่เจ้าแล้วก็แคมป์ไฟอ่ะนี่อย่างกับแท่นบูชายัญนั่งๆกันก็ระวังด้วยนะเพื่อนจะถีบลงไปแบบว่า <laughs> เพื่อนลัทธิซาตานอะไรเงี้ยถีบลงไป ผมตั้งไว้สักสี่อันอ่ะตรงกลางอ่ะเออแบบร้อนดังกับไฟเยอะอ่ะเนี่ยตั้งสี่อันเลยแล้วก็มีไหด้วยนี่แน่ตัวนี้ก็หมอนอืมแล้วก็นี่แคมป์ไฟ แล้วก็ต้นมะพร้าวนะครับ ติดตรงนี้ไม่ได้อ้าว อ่ะตรงเนี้ยได้อยู่เออเหลื่อมๆหน่อยนึงโอ้โห <laughs> ยังแหลกเลยเดี๋ยวผมต้องออกเกมแล้วเข้ามาใหม่สักรอบนึงอ่ะนี่ surfboard แปะเอาไว้แล้วก็แท่นบูชายัญอันสุดท้ายอ่ะเออ แล้วก็ต้นมะพร้าวอีกต้นหนึ่งตั้งไว้ตรงนี้ละกันเออนี่ดูดีแอะดูดีเลยเป็นไงเสร็จแล้วโอเคกะจังวะเนี่ยไอ้แท่นบูชายัญ <laughs> โอ้ตอนนี้เครื่อง โอ้ยเชี่ย frame rate อย่างร่วงแล้วผมรู้สึกว่าสระเราเหมือนจะโดนโดน nerf ปะเนี่ยดูดิ สระเราอะเหมือนคนเข้าน้อยลงนะผมว่าเขาอัพ patch แก้แน่ๆเลยให้คนเข้าสระเราน้อยลงอะแบบว่ามึงจะรวยไวเกินไปแล้วประมาณนั้นแหละ เนี่ย โอ้แล้วก็เดี๋ยวรอมืดนอนเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะออกแล้วเข้ามาใหม่ก่อนสักรอบหนึ่งนะเออแป๊บหนึ่งผมขอไปซื้อน้ำดื่มด้วยนะเจ๊เจ๊แม่งตามแน่ๆเลยรีบวิ่งเลยวิ่งขึ้นรถแล้วก็ไปเลยลุกเข้า อ่ะ เร็วก่อนแม่งเจ๊จะตามมา อ้าเอออัตราเร่งมันก็ช้าเหลือเกินซุปเปอร์คาร์แน่เนี่ยเงี้ยว โอ้ย มาแล้วคราชจอดตรงนี้แหละเออ แล้วก็ลงไปซื้อน้ำดื่มก่อนกูเองไม่ได้กินมาประมาณสิบกว่าวันนะครับ มึงรอดได้ไงเนี่ย สวัสดี สดชื่นเออเอออะไรแบบๆอ๋อยังยังยัง <laughs> ยังก่อนรีบไปเลยผมไม่อยากให้เขาเดินไกลอ่ะ ใช่เขาเดินมาเดี๋ยวมันจะไกลเกินไปเดี๋ยวเธอจะเมื่อยขาผมรู้เลยว่าเธอเนี่ยรักผมขนาดที่ตามติด <gasps> แกจะไปไหน เออผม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 ไปซื้อน้ำดื่มมาเจ๊อันนี้กูเล่นเกมสยองขวัญอยู่เหรอ แล้วเดี๋ยวไปไปเอาทิปก่อนนี่ห้าร้อย ดูไม่เยอะแต่ก็โอเคอยู่แหละ หลับสักตื่นแต่ก่อนนอนขอเด้าเตียงสักทีหนึ่งก่อนไม่ใช่แฮงเอาอะ ขจัดความหวั่นไหวในใจฉัน เดี๋ยวผมออกแล้วเข้าใหม่แป๊บ เครื่องแม่งแหลกแล้วเนี่ย มาแล้ว โอเคไม่กระตุกแล้ว แล้วก็เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะคาสิโนไม่ได้เข้าเลยอะมีตังเยอะไหนมีตังเยอะก็เข้ามาเลยสิแก นั่นน่ะสินะ นี่ไง ไอเนี่ยมันเล่นนี่ไงเราลงเงินใช่เปล่า หนึ่ง เค แป๊บนึงนะมัน กดตรงไหนเนี่ย อ๋อเลือกชิปอ๋อนี่ไงลากชิปหนึ่งแสนโอ้หนึ่งแสนเลยเหรอผมขอสักสองร้อยห้าก่อนแล้วกัน ผมจะลงที่ red ไป ก็คือให้ลงสีแดงอะนะ อันไหนก็ได้ มันก็ลง black ไปสองอัน what the fuck นี่ไงห้าร้อย แล้วก็หมุนดู อันนี้ผมเล่นไม่เป็นนะครับ แต่ว่าเห็นมีคนบอกอยู่ ซึ่งนี่ไง เหมือนจะ black ได้มาห้าร้อย ใช่ป่ะ ได้มานี่ไง บวกไปเท่าหนึ่งก็คือ หนึ่ง เค อ่างั้นลง หนึ่ง เค เอาไว้ที่ สีเขียว ถ้าเกิดลงนี่เชี่ยมึงปาฏิหาริย์เลยเนี่ย นะ แต่ว่าผมอัพโชคมาแล้วอ่ะไม่แน่จูอ่ะ โอ้ลงก็เชี่ยแล้วอ่ะเนอะ อันนี้คุณได้ศูนย์บาท งั้นนะลงอีกร้อยหนึ่งสีดำ ลองดูนะครับ อันนี้เนี่ยผมว่า มัน นี่ไงลงสีดำได้ ได้มาสองร้อยมันจะได้มาเท่าหนึ่งอะนะ อันนี้ผมว่าไม่จำเป็นต้องเล่นแล้วก็ได้ป่ะ เออ เรามีหาดสุดหรูขนาดนี้แล้ว แล้วก็ปรับได้อีกนิดนึง เราจะลงทีเดียวไปแสนนึงเลยก็ได้นะ แต่ว่าเออกูกลัวหมดตัว แล้วก็เมนูอาหารนี่ไง ปรับเพิ่มขึ้นได้อีกด้วย เออ เป็นจานละสามร้อยอ่ะเนี่ย ข้าวจานละสามร้อยไป เงินทุนนับอยู่ที่สามสิบสองบาท แต่ขายได้นี่สามร้อยกำไรสิบเท่าอ่ะ อร่อยโคตรๆนี่ไง เนี่ยสามร้อยสามสิบสองด้วย โทนี่ นี่ไง มีคนให้เราจ้างใหม่ โทนี่ซีวอลเกอร์ เป็น chief waiter นะครับ เป็นหัวหน้าพนักงานเสิร์ฟ What the กูต้องการ lifeguard คนที่ช่วยเหลือคนที่กำลังจมน้ำอ่ะ ผู้ดูแลสระอะไรเงี้ย หรือว่าคนดูแลหาดอ่ะ มึงเอาหัวหน้าบริกรมาเพื่อ มีคนใหม่มาแต่แบบจำเป็นไหมเนี่ย แถมค่าจ้างเขาอยู่ที่ ห้าพันด้วย เหมือนจะแพงสุดแล้วป่ะ คนอื่นเขาเท่าไหร่เองอ่ะ คนเนี้ยสองพันกาดเนี่ย คนนี้ก็พันหนึ่งสองพัน โอ้คนเนี้ยเหมือนจะแพงที่สุดแล้วนะ หัวหน้าฝ่ายบริกรเนี่ย เขาจะช่วยยังไง เขาจะสั่งให้คนเนี่ยทำอาหารได้ไวขึ้นเหรอ หรือว่าอะไรไปหยิบเสิร์ฟได้ไวขึ้นหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันแฮะ ตัวมันจ้างยังไม่ได้นะ มันต้องรอจบวันนี้ก่อน จ้างในช่วงตอนเราเปิดหาดไปไม่ได้ แล้วก็ตอนนี้ก็หาดปิดแล้วนะครับ ได้มา สองจุดสามแปด ล้านอีกนิดหนึ่งจะ สองจุดห้า ล้าน ซื้อบ้านได้ โอเคเดี๋ยวดูทิปหน่อย โอ้ยเงินกระจายใบสี่ร้อยไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่แล้วก็เราก็น่าจ้างได้แล้ว เออห้าพัน ไหนขอดูหน่อยสิว่าการทำงานของนายเป็นยังไงนี่ไง โอ้โห เหมือนพร้อมจะซัดกับชาวบ้านเขาด้วยอ่ะคือ feel แบบอะไรนะคุณลูกค้าอาหารไม่ถูกปากกันเหรอมึงเลือกเอาว่ามึงจะกินข้าวหรือว่ามึงจะกินตีนกู อย่างนั้นเนี่ย หน้าตาคนหาเรื่องจ้ะ เหมือนแบบ ข้าวไม่อร่อยเหรอได้งั้นมึงแดกอย่างอื่นแทนข้าวแล้วกันที่ไม่ใช่ตีนไก่ด้วยตีนกูเนี่ยประมาณนั้นแหละ โอ้น่ากลัวจังจ้างมากระทืบคนก็ทำงานของฝ่ายบริการ ไม่เห็นทำเชี่ยอะไรเลยเนี่ย มายืนพยักหน้าอยู่อ่ะเอ้ยนี่ไงนี่ ทำงานแล้วอ่ะ What the ทำอะไรอ่ะ หรือว่าทำเป็นแบบว่าเออผมกำลังทำงานอยู่นะ ประมาณนั้นนะนี่ไงวิ่งวิ่งวิ่ง What the ทำอะไรอ่ะหยิบอาหารไปตั้งเหรอ หรืออะไร เขาทำอะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะเหมือนวิ่งวิ่งแล้วก็มาตรงเนี้ยเสร็จแล้วก็เดินกลับไปไปสั่งงานคนหรือเปล่าเออผมก็ไม่รู้นะ ก็คือคนเสิร์ฟเนี่ยเขาอาจจะไปเสิร์ฟได้ไวขึ้นนะครับ ไม่แน่ใจแล้วก็ตอนนี้นะมีเงินเก็บอยู่ สองจุดห้าศูนย์ แล้ว คันนี้ก็ซื้อบ้านได้แล้วนะครับแต่ว่า มันขึ้นราคาอย่างวะจังหวะนี้ที่รอคอยโอ้ยติด เจ๊แบบว่าโอ้ยอย่าอย่า อย่ามาก่อนเลยอ้า อ้า เป็นไรโอ้ยแล้วดูดิ ตอนสตาร์เจ๊เกมแม่งทำไมมันเร็วไงนะ โอ้น่ากลัวนี่แฟนกูหรือเครื่องจักรกล แบบชิคกปรูเนี่ยตามมาเจ๊เรามาดูบ้านใหม่กันเนี่ยนี่บ้านเรามีสระว่ายน้ำด้วยโล่งๆอย่างนี้จนบอกอร่อยกู <laughs> โอ้ซื้อมาอืมเหลือสามหมื่นสองไป เชี่ยกับสู่รากเหง้า เอา บ้านใหม่แวบ ก็ดูดีนะแต่ว่าทำอะไรได้บ้างเนี่ย มันทำอะไรอ่ะ มีเกมด้วยเกมอะไรอ่ะแล้วก็ห้องนี้ห้องน้ำเอ้ยอะไรอ่ะ อาบน้ำ นี่ผู้ที่อาบน้ำแบบหรูหรา โง่เซ็นเซอร์สองต่อทั้งฝ้ากระจกแล้วก็ <laughs> ตัวแปะป้ายอ่ะแปะป้ายเซ็นเซอร์ อืม งอเป็นบ้านที่ดูดีแบบแล้วก็เอ้ย อะไรอะดูกระจก เช็ดเก้ยังหล่อเลยวะ <laughs> ตะเบท่าด้วยอ๋อมันมีแบบว่าเล่นนิดหน่อยแค่นี้นะอุ้ยทำไรตัวเองผมกำลังเช็คห้องน้ำว่ามันมีอะไรใหม่บ้างอ่ะโอ้โหโถส้วมนี่ก็ อู้ขี้สบายตูดขึ้นเลยอ่ะโอ้ โอ้วายอ่ะ ยังหรูแล้วก็มีโรงจอดรถด้วยเนี่ย อันนี้ไฟเปิดไม่ได้ เดี๋ยวนะมีชั้นสองด้วย อันนี้ทำอะไรไม่ได้เนาะไปเช็คชั้นสองหน่อย มีห้องแยกสองห้อง อันนี้ห้องนอนนี่ไง ห้องนอนของเราอะเตียงคู่ แล้วไอ้ห้องห้องนี้ล่ะ ห้องน้ำมึงมีแม่งสองชั้นเลยโอ้โห มีไว้มึงปีไปทำเยอะแยะเนี่ยปิ้วปิ้ว ตะเบะด้วย โอ้โหบ้านซื้อมาทำไม <laughs> บ้านกูซื้อมานั่งขี้ไม่เข้าใจเหมือนกัน เดี๋ยวในคืนนี้ลองนอนดูสักคืนเดี๋ยวกลับไปที่หาดก่อนนะครับ ไปเจ๊ แล้วก็ไหนๆแล้วก็ซื้อบ้านแล้วนะครับแล้วก็มีตังค์อยู่หนึ่งแสน คุณอยากจะ เอาเงินหนึ่งแสนนี้ไปต่อยอดไหมแบบรวดเร็วอ่ะครั้งนี้ผมน่าจะเล่นได้เพราะว่าผมมีทุกๆอย่างแล้วอ่ะ แล้วผมขอลองแบบ สีแดงเอาสัก สองแสนห้าตังค์ไม่พอนี่วะ หนึ่งแสนไปเออ แล้วก็กรุงกริง ถ้าเกิดเป็นสีแดงก็ได้มาสองแสน แต่ถ้าเกิดมึงลงสีดำ เออได้สีแดงด้วยนี่ไงสองแสน ผมว่านี่มันก็เป็นเกมแห่งความมืดที่อร่อยใช้ได้นะได้ทั้งเท่าตัวหนึ่งแถมเสี่ยงน้อยกว่าด้วยคือมันก็แค่เลือกว่าจะเอาสีแดงหรือว่าสีดำ แต่ว่าโอ้ย ขอโทษเจ๊ทำอะไรอะ เล่นเอารถผมปลิวเลยโอ้แต่ว่าถ้าเกิดรถมันคว่ำปุ๊บอะมันจะพลิกกลับให้เอง <laughs> โอ้เกมไม่ใจดีแหวะมันพลิกคว่ำกลับเอาให้เองเลยอะแต่ว่าอืมรถนายจะไม่มีวันคว่ำตลอดไปถ้าเกิดนายซื้อรถหรูคันคันนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นพิเศษพระเจ้ากำลังจ้องมองอยู่แล้วก็พลิกรถนายกลับตลอดเวลาทำประกันกับพระเจ้าก็แงะ พลิกกลับเองเลยว่ะครับอ่าเดี๋ยวกลับไปนอนที่เตียงนู้นหน่อยละกันว่ามันมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างหรือเปล่านะมันอาจจะเป็นเตียงที่นอนและกูอาจจะมีปีกงอกออกมาก็ได้แต่ไปนอนที่บ้านเนี่ยเอารถติด รถไม่เกยตื้นเจ๊ชนอีกทีดี รถกูดีดเออดีดีอืม ขอบคุณเอาละคืนแรกในบ้านหลังใหม่ของเราอ่ะอยากจะรู้ว่ามันจะมีอะไรพิเศษกว่านอนในโรงแรมกันนะ ดูสิค่ำคืนนี้เนี่ย แหมมันช่างสวยงามจริงๆเลยอ่ะ เปล่ามันไม่มีเหี้ยอะไรเลยเดี๋ยวไปนอนในบ้านดูหน่อยละกันเนี่ย มีอะไรใหม่หรือเปล่า นอนแล้วตูดผมอาจจะยวบไปกับเตียงอ่ะแต่ว่าแต่ว่าขอโอ้ โอ้รูเตียงนี่มันเจ๋งกว่ารูที่โรงแรม <laughs> โอ้โคตรเชี่ยเลยโอ้อืมไม่ไม่ไม่นอนแล้วกันนอนนอน อืม ก็ไม่อะ ก็เตียงปกติเปล่าวะโอ้ย แล้วเสียงเจ๊ชนรถโยกอีกแล้วเหรอ ก็ไม่มีอะไรอ่ะ เออปกติอ่ะโอ้ บ้านเนี่ยผมบอกเลย คุณซื้อเนี่ยหลังสุดท้ายเลยหรือไม่ต้องซื้อก็ได้นะเหมือนจะไม่มีประโยชน์อันใดเลยแบบโคตรไร้สาระ โอเคก็โอเคผมก็สำหรับเกมนะ Beach Club Simulator นะสำหรับ part นี้ก็คงจะเป็น part สุดท้ายที่เราเล่นแล้วนะเพราะว่าเหมือนเราจะเล่นตันหมดแล้วนะครับไม่มีอะไรให้เล่นแล้วคือเปิดหาจนกระตุกอ่ะเออลองคิดดูแล้วกันเล่นจนตันแล้วตันอีกตันเละเลยโหเจ๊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  รถกูจะจมเอานะทำไมชนโหดอย่างนั้นโอเคผมก็สำหรับเกมเกมนี้นะก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เลยละกันนะเอาไว้ติดตามต่อในโปรเจกต์เกมหน้านะครับ